อัลฟาสี่อัลฟาสี่รถถังประจันบานพร้อมที่จะต่อสู้แล้วครับท่าน เฮียอย่างยิงตูดกู วันนี้ เข้ามาแล้วก็รู้สึกเอ๊ะ Battlefield ทำไมเป็นคนเล่นเยอะจังนะคือตอนนี้ไอ้ Battlefield ตัวนี้ที่มาเล่นเพราะว่ามัน free to play <laughs> เหลือเวลาอีก4ชั่วโมงแต่ว่าถ้าเกิดจะซื้อ150กว่าบาทเองนะคุณผู้ชมแล้วเหลือเวลาเล่นได้อีก4ชั่วโมงแล้วก็ไหนๆเราก็เล่นเกมแบบประมาณเฉลี่ยประมาณชั่วโมงนึงอยู่แล้วก็สักหน่อยละกัน Battlefield สนุกนะเว้ยใครไม่เคยเล่นนี่พลาดนะมันค่อนข้างมันแบบสงครามจริงๆอ่ะ พี่เอาตรงอันนี้คือพี่ไม่ได้เล่นครั้งแรกพี่เล่น เยอะเล่นเยอะเล่น Battlefield เยอะอยู่ เล่น Battlefield เยอะอยู่เมื่อก่อนเล่นกับเพื่อนประจำอ่ะจำได้คือแต่อธิบายให้ฟังก่อนว่าเกม Battlefield มันจะเป็นอารมณ์แบบว่า มึงจะเกิดมาเป็นทหารคนหนึ่งแล้วก็จะมีอาชีพจำได้ว่ามันมี engineer มี sniper มั้งอะไรประมาณนั้นอ่ะ แล้วทีเนี้ย สมมติว่ามึงเป็น sniper อย่างเงี้ยมันมาเริ่มต้นอ่ะแบบ set default เริ่มต้นมันก็จะเป็นปืน sniper กากๆเลยอ่ะแบบยิงกูแล้วเห็นลูกกระสุนแม่งย้อยลงอย่างเงี้ยเลยซึ่งเวลาไปสู้จริงๆอ่ะมึงก็จะยิงไม่โดนใครมันยิงโดนยากมากแล้ววิธีที่จะได้ปืนแบบขั้น2อ่ะก็คือมึงต้องใช้ปืนกากๆไอ้ที่เนี่ยยิงคนจนแบบยิง headshot จนแบบว่าได้แต้มอ่ะ แล้วพี่ก็เลยใช้วิธีการ นัดกับเพื่อนให้อยู่คนละฝ่ายแล้วก็วิ่งกันมาแล้วก็แบบมา headshot กันตรงแบบมายืนเอาปืนจ่อหัวแล้วก็ headshot กันอ่ะเพื่อเก็บเลเวล เฮ้ยด่านนี้สนุกด่านนี้สนุกเฮ้ย เฮลิคอปเตอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเดี๋ยว ที่ขับไงวะ ยังขับได้ยังขับได้ต่อยังขับไอ้เหี้ยคนขับรถถังแม่งงงเลย ไม่พี่จำไม่ได้ว่าเปลี่ยนมุมมองอะไรยังไงอ่ะเอาตัว E เก็บแล้วก็โอเคขึ้นมา อัลฟา3อัลฟา3บินขึ้นแล้วตอนนี้ ทราบแล้วเปลี่ยน กดยิงไงวะ เอ้ยตัวสีนี่ไง แล้วยิงไงยิงไงอะ ยิงไงวะ ยิงไม่ได้เหรอฮอไม่มีอาวุธนี่หว่ามันฮอขนส่งไอ้สัตว์กูว่าแล้วไม่มีคนขับ เฮ้ย ลองหลบลองหลบ เป็นไง เป็นไง วู้ฮู้ แกยิงฉันไม่โดนหรอก เดี๋ยวมึงเจอกูใหม่ รอแป๊บเดี๋ยวกูเอาฮอมาสู้มึง เดี๋ยวกูเอาฮอมาสู้มึงแน่ <coughs> นี่ไวเปอร์ ไม่น่าว่าต้องอยู่อย่างนี้
ฉันอยากจะสู้กับแกเหลือเกิน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแล้วล็อกเป้า
หายใจเข้า JJ หายใจออก JJ อับดุลถามอะไรตอบ JJ
ไอ้ยำเนี่ยกูขำจริงกูขำ
ตอนนี้กูอยากจะปาจอ ปาคอมนะไม่แรงที่สุดเท่าที่กูจะปาได้
เฮ้ยมันยิงยังไงวะ ไม่มันล็อกไม่ได้อ่ะ กดอะไรล็อกวะ Hey bro let's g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 o bro kill them kill them bro you see that you see that kill them ฮึบ ปั๊ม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  เฮ้ย ใครมึงล็อกกูรัวๆเลยวะไอ้เหี้ย เฮ้ย yeah bro bro you shoot them bro nice โอ้ เฮ้ยเกิดนี้เกิดนี้เออ Wait a minute ฮู้ รถถังแล้วก่อน
อัลฟา4อัลฟา4รถถังรถถังประจันบานพร้อมที่จะต่อสู้แล้วครับท่าน โอเคตามไปยังจุด เดลต้า3ได้เลยเดลต้า3มีต้องการกองกำลังเสริมอยู่ทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้ว
เฮ้ยมึงเฮ้ยแบบมาดึงไม่ กูเพิ่งมาเองมึงจะยิงมึงจะล็อกเป้าอะไรกูนักหนาวะ เฮ้ยหลบใต้นี้หลบใต้นี้จำได้หลบใต้นี้ได้ ใครมันล็อกเป้าเฮียกูรัวๆเลยวะ Where are you เจอแล้วเจอแล้วข้างหน้าข้างหน้าเอ้ย นี่ไง รถถังจีนจะมาสู้รถถังนี่ไง พร้อมแล้วยิงได้เลย ยิงเข้าไปมันจะพังแล้วมันจะพังแล้วสารเปลี่ยนยิงได้ สวยงามสวยงาม ยิง นี่ไง Fuck you เฮ้ย ได้ได้ค่าหนึ่งคนละ takadoto เฮียพี่แม่งสุดว่ะ
สนุกมากมากเลยทากะ
<laughs> เฮ้ยเราทีมเราแม่งยึดโคตรเยอะเลยเดี๋ยวเราขึ้นฮอก่อนไม่ได้ว่ะพี่ต้องบินฮอยิงก็ได้เฮ้ย หรือกูไปเกิดนี่นะ สวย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  สวยสวยสวย เอ้ยเอ้ย you so fucking noob แม่งขับไม่เป็นไม่ให้กูขับวะกูขับอย่างเก่ง นี่ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ อะไรอะไรใครหมดอะไร อันนี้มันยิงรถถังเหรอคุณผู้ชม ไอ้ไง เวลเข้าเวลเข้าฮิต Fuck!
ไอจะขยี้ยูให้แหลกคึซือ
ไม่มีลูกกระสุนแล้ววะ อยู่นู่นเหรอได้ดีได้ดีมาดีมาดีได้ดี เฮ้ยจะ มันยิงไม่ได้อ่ะนี่มันยิงเครื่องบินเหรอ ไอ้สัส แม่งเอ้ย เฮ้ยมันยิงเครื่องบินเหรอ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เนี่ย มันไม่ใช่ aircraft นะเว้ยเมื่อกี้ นี่ anti-tank นี้เลยอัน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 นี้เลยหนูหนู หนูหนูน้องน้อง อุ้ย มึงเจอแน่มึงเจอแน่รอบเนี้ย อีหนู <coughs> ปืนพี่แบบปืน เริ่มต้นไงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปืนเนี่ย ถ้าปืนดีๆมันดีมันชนะไปแล้วได้ไปแล้วเมื่อกี้
พี่กิ๊ฟพี่ฝืนอะพี่ลองไหลไปตามเกมดูครับเดี๋ยวถ้ามันมาเดี๋ยวมันก็ให้พี่เล่นเอง
นี่ไงรถเอารถนี่นึกเขามันนึกว่ามีคนขับอยู่เว้ยมันกำลังเล็งอยู่มันกำลังเล็งอยู่ สัตว์ ว้าว Nice เจ็ดแม่ ว้าว ลูกสุนหมด มันไปเอาลูกสุนที่ไหนวะ จำไม่ได้ว่าต้องไปหาข้างในนี่ปะ อ๋อวันได้พอซับเหรอ ไอ้ย่ามันเอาลูกกระสุนจากไหนวะ มันต้องเป็น support ไปวางใช่ไหม นี่อาร์ไป armor pack ใช่ป่ะ Holy shit man ไม่เล่นละเล่น recon เดี๋ยว เล่น recon แบบไล่ซูม sniper เดี๋ยว ม็อบ ยี่สถานนี้แต่รถถังไอ้สัตว์ โอ้นายสัตว์ ตัว โอ้กูกำลังยิงเลยใครมันดึงขากูไว้ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ถึงเวลาที่เราจะต้องขับรถถังมาแล้วเราต้องต่อสู้กับพวกมันบ้างว่ะไอ้เหี้ยมันไม่ได้เลยวะ
รถถัง A4 A4 มาแล้วครับท่านรถถัง A4 ครับ
ฮะ ลูกกระสุนเหลือ4กูยิงไปลูกนึงแล้วมันมี5ลูกในคันนะ เชี่ยอยากมีคนแบบพลปืนอยู่ในรถพี่ว่ะ เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน เชี่ยหอนนะแม่คน <laughs> Refund อะไรไม่ได้เกมฟรี ด่านนี้อะไรด่านอะไรวะเนี่ย Recon เด นี่คือยึดกันหมดเอากูมาทำไมดีวะ อ๋อด่านนี้จำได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 ้ อ๋อด่านนี้จำเฮ้ยจำได้จำได้เฮียก็คิดถึงอะ ซาดเฮียมาใช้ไรเฟิล scope 8 green laser หูยเฮีย แต่นี้มันขึ้นไปข้างบนตรงนี้เว้ยจำได้โคตรมันอะ ซัดแล้วข้างบนอะ fuck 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 ฟักไอ้เฮียนี่คนเดิมอีกแล้วอะ ไอ้เด็กเฮีย เฮ้ย สวย เฮีย regen ไงวะ Fuck <coughs> และกูเล่น sniper อยากจะเล่นแบบ <laughs> เฮียอยากเล่น assault อะ เฮียอย่ายิงตูดกู <coughs> Fuck! Fuck!
มันยิงรัวๆไม่ได้เหรอวะ เฮียมันหนูปั่นจันเลยสัสอ้อ <laughs> เดี๋ยวมึงเจอแน่ไอ้เหี้ยข้างบนเหรอไอ้เหี้ยคนเดิมวะ ไม่ มาละเพื่อนมาละเพื่อน
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
เราเปลี่ยนปืนเหรอ เฮ้ยอย่าไม่เอาอยากเก็บ sniper ไม่ได้ เชี่ย sniper ก่อนดิ ต้องเล่นไกลๆป่ะต้องเล่นไกลๆนิดนึง แม่งเล่นใกล้ๆแล้วแบบมันซัดเลยอะแล้วแม่งยิงแบบทีละนัดมันทำไงมันยิงหลายๆนัดวะ มันเป็นสิ่ง โดนหน่อยเถอะ แต่กูจะไปฝึกมา กูจะไม่ยอมปล่อยเพียงเท่านี้หรอก นี่กันนี่กันนี่
ไม่ว่าวันใดก็วันหนึ่งมึงเจอกูแน่
กันนี่กันนี่กันนี่เราเดินไป
ตอนนี้กูอยากจะปาจอ
ยี่แบบนี้ไม่เหมาะ sniper เว้ยเหมาะ
แบบปาคอมนะไม่แรงที่สุดแบบเท่าที่กูจะปาได้อะ
อยากฆ่าผมเหรอครับ ยากนิดนึงนะครับพ่อ
หายใจเข้า JJ หายใจออก
Yes
JJ อับดุลถามอะไรตอบ
Yes Yes Fuck you
ฉันอยากจะสู้กับแกเหลือเกิน
กูไม่เล่นละ กูจะไม่เล่น sniper ในนี้ที่ขาดกูเล่น assault อย่างเดียว ลุยลุยเข้าไปปองไปไปโอ้โอ้กูตกหินมาโอ้ ไปไปไป move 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 What หมดแล้วเหรอ
Man down, man down, man down. Help, medic, medic.
เฮ้ยตายแล้วแกดูนั่นสิทุกคนดูนี่แก
โอ้ยเจเจ
โอ้กูมีเลเซอร์ด้วยเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยกูว่าอะไรข้างหน้า ทำไมกูยิงไข่ไม่โดนเลยวะ <coughs> กูยิงหลังไอ้ปองเลือดไหล อุ้ยเหี้ย มันเล็งอยู่ในช่องนั้นไอ้สัตว์ ทำไมอ่ะ Sorry bro <laughs> ไม่มึงไม่หันขวาอีกหน่อยนะมันหันขวาอีกหน่อยไม่ได้หรือไงวะทำไมมึงต้องไม่ให้กูหันขวาวะกูอยากจะหันขวาไปยิงมันจะใจจะขาดอะ มันออกมายังวะ กดเลยปาระเบิดวะ เออ อยู่ไหนวะ อุ้ยมันพังด้วยอ่ะ กูโดนอะไรอ่ะ คือที่กำลังจะยิงเลยแล้วมันก็ไม่โดนปุ่มไอ้นี่อีกแล้วอ่ะออกไงวะไอ้บ้าเอ้ย มองไปมองไป ที่ข้างหน้าเต็มเลยข้างหน้าเต็มเลย เชี่ยปองเข้าไปบุกแล้ว ไอ้ปองข้างหลัง ไอ้ขี้ปอมเฮียนี่มีคนอยู่เยอะสัสๆเลยกูเอาอีก เชี่ยแล้วเกิดไม่ได้แล้ว เฮ้ยเกิดตรงที่เพื่อนเยอะๆเนี่ย ปองยิงใครวะ ไอ้ปองยิงใครวะ เป็นไงเป็นไง เยอะ อุ้ย อยู่ไหนวะ เจอละ โอเค โอ้เชี่ยพี่อุตส่าห์ฆ่าไปตั้งเยอะพวกมึงไม่แบกเลยอ่ะดูดิ ดูพี่ฆ่าไปตั้งเท่าไหร่ตั้ง9ตัว
อีโมดลูบหัวพี่กิ๊ฟสุดน่ารักพร้อมให้กดเล่นกันแล้ววันนี้สำหรับคนกดซับ tier 1ปรับราคาเหลือ 69 บาทเท่านั้น